สวัสดีครับสิ่งที่จิตตอนนี้เรา ดูกันว่าเราทำไมบ้าง เราจะไปทำประตู แต่ว่าเราทำประตูต้องทำนี่เราหาอุปกรณ์หานี่ ได้ต่างๆเยอะจริง แต่โนเก็บไว้นี้ เราไปนั้นจ้ะ ตอนนั้นคิปเปอร์เบิร์ปุ้มเราฟาดนั้นตอน ฟาดหมู เจ็บหมูไหม มาดูกันว่าเป็นไง ทำสะพานตอน นี่คือฟาร์มน้ำตาล แต่ทำล้มเหล็กบ้านแต่ว่าต้องหาข้อมูลว่าเหล็กหาจากที่ไหน เฮ้ย นี่ เอาคิปเปอร์เปิดตัวนี้ใช่ไหมตอนนี้แยกกันนะว่านี่คือเนื้อหมู อันนี้คือขี้ เรียกว่าปุ๋ย แยกกันนะ อันนี้ไม่ต้องสนใจตอนธรรมดา ส่วนนี้นี่ตูน แค่ตัวเดียวแค่อันเดียวปัญหาอีกสี่ เฮ้ยหาอีกหกหกสามห้า วิธีการหาคือ สู้กับอันนะ แม่หมอนั่นแหละ ฟังอย่างนี้เป็นธรรมดาคือลม ทำหนังสือ ทำตาม ข้าวให้ เอาชนะยักษ์อาวา โอเค เนี่ยทำแล้วแต่นี่ เอามือเนื้อหมูไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่เยอะจริง ตกแต่งหน่อย อ่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดฝากให้กดติดนะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายแต่ว่าคลิปหน้าพรุ่งนี้อย่าทำ นั้นแทนนะ ทำอะไร ทำฟาร์มปลูกผักและฟาร์มไก่และฟาร์มไก่ด้วยนะทำฟาร์มไก่โนมะเลย เลี้ยงไก่และฆ่าไก่ โอ้ย โอเคนะ แต่ว่าเราทำได้หรือเปล่านะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดฝากให้กดติดตามบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย คลิปไปแจกแมปปะนะ เราอัปเก็บแมปแป๊บนึงนะอัปเก็บแมป อัปเก็บตอนท้ายอย่างเดียวแหละ อัปเก็บอยู่ ถ้าแบบนี้ก็อัปเกรดได้นะใครชอบคลิปนี้ติดตามให้ชมแชร์ให้เอาไปเล่นได้นะ บ๊ายบายนะคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบาย